Critics สามค่ะหม่อมปลื้มเปิดลับศาลรัฐธรรมนูญศัตรูที่ทักษิณกลัวที่สุดค่ะอำนาจที่คุมไม่ได้สะเทือนบัลลังก์นายกอิ๊งค่ะ หม่อมปลื้มค่ะบอกว่าผู้กำหนดเกมการเมืองในประเทศไทยเนี่ยหนีไม่พ้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอำนาจเดียวที่ดร.ทักษิณชินวัตรเข้าไม่ถึงก็คืออำนาจที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ โดยข้อกล่าวหาที่อ้างนะบอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะสามารถบงการพรรคเพื่อไทยได้นะเอาจริงๆแล้วสำหรับผมเป็นเรื่องเดียวที่จะมีโอกาสสะเทือนบัลลังก์ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเพราะเป็นอำนาจที่อดีตนายกรัฐมนตรีควบคุมไม่ได้ค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะหม่อมปลื้มณัฐกรเทวกุลค่ะได้มีการพูดถึงนะศัตรูที่น่ากลัวของทักษิณในรายการคนดังนั่งคุยทางช่อง YouTube ของช่องแปดนะคะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยถ้ารบกับบิ๊กป้อมกับคุณชวนแล้วก็คุณเสรีพิสุทธิ์นะในเวลาที่แต่ละคนเป็น top form นะและถือไพ่เหนือกว่าที่ไม่ใช่วันนี้แล้วเนี่ยโอ้สนุกแน่ค่ะแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วนะคะแล้วใคร top form ตอนนี้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อเนี่ยไปหลงกับสิ่งที่เป็นสีสันถ้าคนไหนไม่ได้อยู่ในช่วง top form แล้วออกมาเล่นบนสนามเนี่ยคุณมัวแต่ไปมองเขาเนี่ยแต่เอาจริงแล้วเนี่ยนะคะแมตช์จ้ำในวันนี้ก็คือเพื่อไทยกับศาลรัฐธรรมนูญค่ะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการเริ่มมองไหมว่าใช้จังหวะนี้ในการสอยทักษิณสอยอุ๊งอิ๊งแบนสักสิบปีแล้วก็ยุบพรรคเพื่อไทยดีกว่าเพราะว่ายังไงยังไงเลือกตั้งรอบหน้าพรรคประชาชนก็ชนะอยู่ดีนะคะหรือปล่อยให้เพื่อไทยอยู่แล้วก็ให้เพื่อไทยเนี่ยชนะพรรคประชาชนในนามระบบนั่นก็คือ option available นะในรอบหน้าในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะคะผู้กำหนดเกมทางการเมืองในประเทศไทยเนี่ยหนีไม่พ้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอำนาจเดียวที่ดร.ทักษิณชินวัตรเข้าไม่ถึงก็คืออำนาจที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะการที่มีคนไปนำเรื่องร้องเรียนให้มีการยุบพรรคเพื่อไทยนะคะโดยอ้างว่าอดีตนายกรัฐมนตรีสามารถบงการพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมเป็นเรื่องเดียวที่จะมีโอกาสสะเทือนบัลลังก์ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเพราะเป็นอำนาจที่อดีตนายกรัฐมนตรีควบคุมไม่ได้นะนี่ไม่ใช่กลไกของพรรคร่วมรัฐบาลนี่ไม่ใช่ประเด็นซึ่งเกี่ยวกับอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าจะขยับอย่างไรหลังจากนี้นะหรือไม่เกี่ยวกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทว่าจะแฉเรื่องอะไรต่อนะคะเอาจริงเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่สามารถชี้เป็นชี้ตายรัฐบาลได้อำนาจซึ่งชี้เป็นชี้ตายรัฐบาลได้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คืออย่างแรกก็คือการทำรัฐประหารค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในจังหวะที่ผบ.เหล่าทัพใช้อำนาจในลักษณะนั้นซึ่งก็เคยเกิดขึ้นในอดีตในประเทศไทยบ่อยครั้งนะคะแต่ว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยในอนาคตและก็ในปัจจุบันค่ะอำนาจนั้นเป็นอำนาจซึ่งยับยั้งล่วงหน้าป้องปรามไม่ได้นะแต่ในปัจจุบันเนี่ยอำนาจซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญเองเลยเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายถึงแม้ว่าไม่ชอบธรรมตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยแบบปกตินะแบบเสรีนิยมตะวันตกปกติอำนาจซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วนะซึ่งสามารถปฏิบัติหน้าที่แทนคณะรัฐประหารได้เสมอค่ะ หม่อมปลื้มค่ะบอกว่าอำนาจนั้นก็คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ผมตอบว่าคุณทักษิณจะต้องมานั่งกังวลเรื่องอะไรผมก็คือบอกว่ามันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนะจะตัดสินลงมือยุบพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่เพราะเรื่องที่มีการกล่าวหาว่าคุณทักษิณเนี่ยสามารถบงการพรรคเพื่อไทยได้ซึ่งมันเป็นคดีนะซึ่งพิสูจน์ได้ไม่ยากนะเอาง่ายๆมันแทบจะเป็นคดีซึ่งเปิดโอกาสให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยุบพรรคการเมืองได้ง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีการประเคนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ